สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ
ไปเล่นกันเนาะ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6โมงเย็นนะคะ ก็จะพาทุกท่านมาอัปเดต หมูแม่พันธุ์ของเรานะคะจำนวน4ตัวนะคะ หลังจากครั้งที่แล้วนะคะ เราพามาดูหมูแม่พันธุ์ตอนนั้นเรายังไม่ได้แบ่งคอกเนาะยังเป็นคอกเดียว ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนาะยังเป็นคอกเดียวที่เราจะให้อยู่4ตัว แล้วก็เราจะเลี้ยงเขาแบบว่า ให้แกลบเนาะอยู่ในพื้นที่เขานอนเนาะ ตอนนี้นะคะเขาก็โตแล้ว แล้วก็มีลูกแล้วก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบ่งเขาออก ให้แยกกันอยู่นะคะ นี่นะคะ เพิ่งจะเทน้ำให้เขาคอกก็อาจจะแฉะๆหน่อย นี่ค่ะ ก็จะเป็นหมูแม่พันธุ์ของเราก็จะมีทั้งหมดนะคะ4ตัวค่ะ ท้องตอนนี้ท้องทุกตัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ กินเสร็จแล้วก็นอนค่ะ กินเสร็จแล้วก็นอน ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะท้องได้ประมาณ1เดือนแล้วเนี่ยค่ะจำนวน2ตัวนี้ท้องได้1เดือนค่ะ ส่วน ถัดไปตัวที่3กับตัวที่4เพิ่ง จะผสมไปเนาะยังไม่แน่ใจว่าจะติดไหมนะคะ นี่ค่ะ กินอาหารหมู กินอาหาร แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู นี่นะคะ ก็จะเป็นกองขี้หมูเนาะที่เราทำ ที่เราขุดออกมานะคะ แล้วก็จะใส่ถุงไว้ ประมาณ10กว่าถุง แล้วก็จะเป็นกองตรงนี้นะคะ ขี้หมูกับแกลบเนาะ ตรงนี้ก็เป็นปุ๋ยทั้งหมดเลยนะคะ ดีมากเลย อันนี้เราก็จะเอาไว้ไปใส่ผัก แล้วก็เอาไว้ไปใส่
หมู
ที่ทุ่งนาของเรานะคะ
มดเต็มเลย มดเต็มเลย
นี่นะคะเราอยู่กับมังกรคนเดิมนะคะ วันนี้มังกร มาวิ่งว่าวนะคะ นี่นะคะ
ว่าวจุฬา
ว่าวจุฬาค่ะ เราอยู่ที่สวนของเราค่ะ นี่ค่ะ คือบริเวณสวนของเรา
ผมจะไปวิ่งว่าวกันนะครับ
หน้านี้เป็นหน้าแล้งเนาะ ก็จะดูแห้งๆหน่อยนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นบรรยากาศของเวลาประมาณ6โมงเย็นนะคะ
ผมวิ่งว่าวกันนะครับ
นี่นะคะ มังกรวิ่งว่าวนะคะ และคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เรามากันในคลิปสั้นๆ เดี๋ยว ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ